สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 928 ตั๊กแตนคิดหยุดรถม้า แม้โอหยางหลัวจะสัมผัสได้ว่ากระบี่ที่ต้วนหลิงเทียนใช้ไม่ธรรมดาแต่นางก็ไม่ได้แยแสอะไรมากมาย ในสายตาของนางอีกฝ่ายก็แค่อริยเซียนขั้นสูงสุดต่อให้ใช้ยอดศาสตราเซียนอย่างกระบี่ก้าวแดนสวงที่เป็น1 ใน 10รายนามศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่มีทางต้านรับนางได้ นี่คือความมั่นใจของนางในฐานะผู้ฝึกมารขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญ หากนางไม่หวาดกลัวตราผนึกมารของต้วนหลิงเทียนนางคงไม่เลือกจะหลบซ่อนตัวรอคอยเวลาเช่นนี้ จนกระทั่งเจ้าจี้คล้ายจะดึงดูดความสนใจจากตราผนึกมารไปแล้ว นางจึงตระหนักได้ว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะลงมือ ดังนั้นเมื่อเห็นว่าตราผนึกมารยังคงเลือกจะพุ่งเข้าหาเจ้าจี้นางก็เลือกที่จะลงมือทันที กระทั่งเตรียมตัวตกตายพร้อมต้วนหลิงเทียน ซุ่มมม กระบี่สั้นในมือโอหยางหลัววาดผ่านฟ้ามาเป็นวงโค้งปานเสี้ยวจันแต่เดิมนางคิดฟันสะพายแล่งต้วนหลิงเทียนหากแต่กลับต้องปะทะกับกระบี่นิวสวรรค์ที่ต้วนหลิงเทียนตวัดฟันมาแทน ปง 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 เมื่อรังสีพลังที่ฉาบกระบี่สั้นของโอหยางหลัว ปะทะกับรังสีพลังสีทองของกระบี่นิวสวรรค์มวลพลังก็ปะทะหักล้างกันส่งเสียงดังระเบิดสนั่นพลังสะท้อนปะตุกวาดออกสายลมดุร้ายไม่ต่างใต้ฝุ่นม้วนตลบศาสตร์ไปทั่วสารทิศ อะไรกัน หน้าโอหยางหลังเปลี่ยนสีไปทันใดเพราะวินาทีที่ปะทะนางพลันตระหนักได้ว่ารังสีพลังสีทองที่แผ่พุ่งจากกระบี่ต้วนหลิงเทียนกลับเหนือกว่ารังสีพลังของกระบี่สั้นนาง นางไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเกิดเรื่องพันนี้ขึ้นมาได้ สารเลวต้วนหลิงเทียนไม่ใช่ว่าเป็นอริยะเซียนขั้นยิ่งใหญ่หรอกหรือ แล้วตั้งแต่เมื่อใดกันที่อริยเซียนขั้นยิ่งใหญ่กลับมีพลังสามารถถึงขั้นต้านทานรับการโจมตีเต็มกำลังของเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญได้ ในห้วงเวลาพริบตาดุจฟ้าแลบนี้โอหยางหลัวไม่ทันคิดถึงเรื่องกระบี่ของต้วนหลิงเทียนเลย ขณะเดียวกันเจ้าจี้ที่รอดพ้นหายนะจากตราผนึกมารก็ไม่ทันแลเห็นว่าไกลตามันเกิดเรื่องราวบัดซบอะไรขึ้นรู้แต่เพียงมันยังไม่ตายและตราผนึกมารก็พุ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้ มันรีบฉวยโอกาสประตูพลังชั่วชีวิตพุ่งหลบหนีไปทันทีพริบตาร่างมันก็พุ่งวูบไปนู่นปานภูตผีห่างจากจุดปะทะของต้วนหลิงเทียนและโอหยางหลัว แครกกอ เสียงสะบั้นเหล็กดังขึ้นชัดถนัดทนี่เป็นกระบี่นิวสวรรค์ฟันกระบี่สั้นในมือโอหยางหลัวจนขาดครึ่งอย่างไรก็ตามนางยังสามารถวูบร่างหลบคมกระบี่นิวสวรรค์ที่วาดมาได้ทันกระทั่งคลื่นพลังสะบั้นน่ากลัวที่วัดออกก็ไม่อาจแตะได้แม้แต่ชายเสื้อของนาง เพราะสุดท้ายแล้วนางก็เป็นถึงเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญย่อมสามารถหลบพลังสังหารของกระบี่นิวสวรรค์จากต้วนหลิงเทียนที่อ่อนแอกว่านางมากได้ อย่างไรก็ตามนางสามารถหลบคลื่นพลังสังหารของกระบี่นิวสวรรค์ได้แต่ไม่อาจหลบตราผนึกมารได้พ้น คลื่นนน ตราผนึกมารที่ทะยานข้ามแผ่นฟ้ามาฉับไวปะทุพลังแกร่งกล้าลงมาจากฟ้าด้วยสภาวะปานขุนเขาถล่มทุบทำลายไปยังโอหยางหลัวอย่างเกรี้ยวกราดราวกับจะสยบนางให้ซิโรราบ ไม่ เผชิญหน้ากับตราผนึกมารที่พุ่งเข้าหาหน้าโอหยางหลัวก็ซีดลง นางเหลือบไปมองต้นหลิงเทียนที่ประคองตัวกลางหาวอย่างไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ด้วยสายตาไม่ยินยอม ต่อให้ตายข้าก็จักลากเจ้าลงนรกไปกับข้าให้ได้ นางพยายามรีดเค้นพลังที่หลงเหลือในร่างสุดชีวิต หมายถ่ายทอดลงสู่กระบี่สั้นที่หักลางแล้วเขวี้ยงใส่ต้วนหลิงเทียนให้ตายก่อนที่ตราผนึกมารจะฆ่านาง นางมั่นใจว่าหากกระบี่หักนี้ซัดใส่ต้วนหลิงเทียนได้หลักก็ต้วนหลิงเทียนตายแน่ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของนาง น่าเสียดายในขณะที่โอหยางหลัวกำลังเร่งเร้าพลังขึ้นมาหมายผนึกลงกระบี่หักนั้นเอง ตราผนึกมารก็เปล่งพลังอันน่าพรั่นพรึงขุมหนึ่งฉาบคลุมไปทั่วนางเสียก่อน และยังเป็นพลังอำนาจที่เกรี้ยวกราดดั่งมหาทันราชทะลวงฝ่าทุกสิ่งอย่างไปกอบกุมดวงจิตของนางเอาไว้โดยพลัน หลังจากนั้นมันก็กระชากวิญญาณออกจากร่างของนางอย่างแรงดูดกลืนเข้าไปสะกดเตรียมทำลายให้สิ้นซาก เมื่อวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างโอหยางหลัวก็เสมือนเปลือกหนึ่งร่างนางร่วงตกจากฟ้าไปยังพื้นเบื้องล่างทันใดกระบี่หักที่ง้างเตรียมซัดก็ตกลงไปพร้อมกันทั้งอย่างนั้น เฮ้อ แฮกแฮก บนฟ้าสูงต้นหลิงเทียนที่หอบหายใจมองร่างโอหยางหลัวที่ถูกตราผนึกมารสะกดปราบด้วยความโล่งใจ เวนไม่ได้การแล้วเจ้าจี้มันหนีไปได้ ทว่าต้นหลิงเทียนที่หอบหายใจด้วยความโล่งงอกก็โล่งงอกได้ไม่นาน เพราะนึกขึ้นได้ว่าเจ้าจี้ยังไม่ตายและพอหันไปมองที่ที่มันเคยอยู่คนก็หายไปแล้ว ตราผนึกมาร ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนพลันมองไปยังตราผนึกมารเขม็ง ตราผนึกมารเองก็คล้ายสัมผัสได้ถึงเจตจำนงของผู้เป็นนายมันสถานสั่นไหววูบหนึ่งก่อนที่จะพุ่งทะลวงหมู่เมฆขึ้นไปบนฟ้าสูง หลังจากนั้นมันก็เริ่มบินเป็นวงกลมคล้ายจะตรวจสอบทั่วสารทิศและพอวนได้รอบหนึ่งมันก็สั่นไหวอีกคราคล้ายยืนยันทิศทางได้สำเร็จ ซูม ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เห็นว่าตราผนึกมารที่สั่นไหวอยู่ครู่หนึ่งก็เหินบินออกไปด้วยความเร็วสูงล้ำปานดาวตกหายวับไปต่อหน้าต่อตาต้วนหลิงเทียน ทิศทางที่ตราผนึกมารพุ่งไปสมควรเป็นทิศทางหลบหนีของเจ้าจี้ เจ้าจี้ หลังจากที่รวบรวมสินสงครามจากร่างโอหยางหลัวแล้วต้วนหลิงเทียนก็เหินตามตราผนึกมารไปทันที ตอนนี้ในร่างเขาหลงเหลือปราณสุริยันแรกกำเนิดเพียงน้อยนิดทว่าความเร็วในการเหาะก็ไม่ได้เชื่องช้า อย่างไรก็ตามเมื่อปราณสุริยันแรกกำเนิดพร่องไปเจียนหมดสิ้นความเร็วของเขาก็เริ่มตกลง หวังว่าตราผนึกมารจะไล่ตามไปฆ่าเจ้าจี้ได้ จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนได้แต่อธิษฐานในใจเท่านั้น ห่างออกไปไกลๆเจ้าจี้ที่ปะทุพลังชั่วชีวิตมามันยังพุ่งร่างด้วยความเร็วสูงสุดไม่หยุดไม่กล้าผ่อนพลังลดความเร็วลงแม้แต่น้อย และหลังจากที่มันหลบหนีมาได้สักพักและไม่ได้ยินเสียงอะไรติดตามมามันก็ฉีกยิ้มยินดีขึ้นมาจนแก้มแทบปริยังรู้สึกคล้ายจะมีความสุขที่สุดในชีวิต อย่างไรก็ตามมันยิ้มน่าระรื่นได้ไม่ถึง10ลมหายใจก็ได้ยินเสียงแหวกฟ้าฉับไวดั่งแว่วมาจากด้านหลังไวๆพานให้รอยยิ้มระรื่นหุบหายหน้ายังซีดไปเป็นไก่ต้มบัดซบตราผนึกมารไล่มาแล้ว เจ้าจี้ที่ประตูพลังชั่วชีวิตเหินหนีหันกลับมามองด้านหลังทันที และเพียงปราดเดียวมันก็เป็นบางสิ่งที่เสมือนอัศนีสีดำแล่นวาบตัดฟ้ามาด้วยความเร็วสูงล้ำความเร็วนี้นับว่าเหนือล้ำกว่าความเร็วของเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดเสียอีก เห็นอัศนีสีดำได้ไม่ทันไรถึงขั้นที่กระทั่งยังไม่ทันได้คิดอะไรด้วยซ้ำอัศนีสีดำดังกล่าวก็วุบมาถึงหน้าเจ้าจี้เสียแล้ว ยาวาฮา เจ้าจี้ทำได้เพียงกรีดร้องโหยหวนออกมาเสียงหลงปานจะขอความเห็นใจจากยมทูตทมิฬไร้ใจในคราบป้ายหินแหว่งแหว่งเบื้องหน้า อนิจจาสุดท้ายร่างมันก็จำต้องร่วงตกลงจากฟ้าแต่โดยดี หากใครสังเกตให้ละเอียดจะพบว่าดวงตาของเจ้าจี้ที่ร่วงตกจากฟ้านั้นมันชืดชาไร้ประกายใดๆเห็นได้ชัดว่าวิญญาณของเจ้าจี้ถูกตราผนึกมารสูบกลืนไปสะกดทำลายเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปแค่หนึ่งต้วนหลิงเทียนก็พุ่งเหินร่างมาถึงจุดเกิดเหตุพอเขาเห็นตราผนึกมารมันเหินวงเวียนอยู่กลางอากาศ ส่วนเจ้าจี้ร่วงไปนอนแน่นิ่งบนพื้นลมหายใจเฮือกใหญ่ก็ถูกระบายออกมาด้วยความโล่งอก ตราผนึกมารจะอย่างไรก็เป็น1 ใน 10ยอดศาสตราเซียนหากเจ้าจี้รอดไปได้แล้วเรื่องนี้กระจายออกไปข้าได้งานเข้าแน่เพราะมันเป็นอะไรที่กระทั่งภูมิภาคด้านบนก็ยังต้องการต่อให้ข้าจะพึ่งพลังอำนาจของตำหนักเมคาครามก็ป้องกันได้แค่คนของภูมิภาคเบื้องล่างเท่านั้นแต่สำหรับยอดฝีมือของภูมิภาคเบื้องบนตำหนักเมคาครามยังจะนับเป็นอะไรได้ คิดถึงเรื่องนี้ใจต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหวาดเสียว อย่างไรก็ตามด้วยเจ้าจี้ตกตายไปแล้วแบบนี้นั่นหมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดี ข่าวที่ว่าเขาคือต้วนหลิงเทียนอย่างน้อยๆก็ยังไม่แพร่กระจายออกไปในช่วงนี้ หลังจากที่สังหารเจ้าจี้แล้ว ต้วนหลิงเทียนที่ตอนนี้ปราณในร่างตกฮวบแทบไม่มีเหลือจำต้องขุดถ้ำในภูเขาเพื่อเข้าไปนั่งในเจดีย์หลิงหลงโคจรฟื้นพลังพักใหญ่ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางสืบต่อณตำหนักฟ้าลี้ลับ ป่านนี้จี้เอ๋อน่าจะฆ่าหลิงเทียนได้แล้ว เจ้าเติงที่ถูกเจ้าวังเหลืองเฉินผิงเชิงจับตาดูทุกฝีก้าวจนไม่อาจไปไหนได้ก็ทำได้แค่รอฟังเรื่องราวอยู่ภายในคฤหาสน์ที่พักเท่านั้น เปรีย ทว่าทันใดนั้นเองเสียงปริแตกหนึ่งพลันแว่วดังขึ้นมาใกล้ๆดึงความสนใจให้เจ้าเติงหันไปมองมันทันที ทันใดนั้นเจ้าเติงก็พบว่าบนหิ้งที่ตั้งไข่มุกวิญญาณอยู่3 เม็ดนั้น ไข่มุกวิญญาณเม็ดขวาสุดกลับแตกลงเสียแล้ว วินาทีที่เห็นไข่มุกวิญญาณเม็ดนี้แตกเจ้าเติงรู้สึกเสมือนโลกหยุดหมุนสองตาเริ่มแดงรื้นขึ้นมาทันที จี้เอ๋อ สุดท้ายหลังจากที่อื้ออึงไปพักหนึ่งเจ้าเติงก็คำรามร้องออกมาสุดเสียงน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความปวดปราทรมานปานจะขาดใจตาย ไข่มุกวิญญาณเม็ดนั้นเป็นของเจ้าจี้ การที่ไข่มุกวิญญาณแตกย่อมหมายความว่าวิญญาณดับสลายคนตายแล้ว ฟุบ เจ้าเติงที่ใจท่วมท้นไปด้วยความแค้นอันแสนเศร้าพุ่งร่างออกจากบ้านก่อนจะทะยานขึ้นฟ้าทันทียังจะพุ่งออกนอกเขตตำหนักหลักเพื่อไปตามหาร่างของลูกชายมัน มันอยากรู้นักว่าลูกชายมันตกตายได้อย่างไรแล้วสารเลวตัวไหนเป็นคนฆ่า อย่างไรก็ตามเฉินผิงเชิงย่อมไม่ทราบเรื่องราวกับใจเจ้าเติงจึงพุ่งมาหยุดขวางเอาไว้ตามระเบียบ เจ้าวังเฉิง ลูกชายคนเดียวของข้าถูกฆ่าตายทั้งคน ท่านยังมีหน้ามาหยุดข้าอีกงั้นเหรอ ท่านคิดช่วยเหลือฆาตกรหรือไรหรือที่แท้ท่านสมรู้ร่วมคิดกับฆาตกรฆ่าลูกข้า เจ้าเติงชักสายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยมวลอารมณ์ดุร้ายระคนโศกเศร้ามองสบตาเจ้าวังเหลือง พานให้เฉิงผิงเชิงใจดิ่งวูบลงทันใด อะไรเจ้าจี้ถูกฆ่าตายแล้ว เฉิงผิงเชิงขมวดคิ้ว ข้าจะหลอกเจ้าทำอะไรเจ้าวังเฉิงท่านเลือกให้ดีเถอะหากท่านทำข้าชักช้าเสียเวลาจนข้าคลาดกับฆาตกรข้าจะถือว่าท่านเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด คราวนี้ท่านก็ไปอธิบายกับบิดาข้าเองเถอะ วาจาภายหลังที่ยกอ้างบิดาหรือเจ้าจินนั้นน้ำเสียงเจ้าเติงเต็มไปด้วยโทสะและความร้อนใจ เฉิงผิงเชิงพอได้ยินก็สูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บ มันย่อมมองออกว่าเจ้าเติงไม่คล้ายคนกำลังพูดล้อเล่น เช่นนั้นมันจึงเปิดทางให้อีกฝ่ายทันที อย่างไรก็ตามแม้จะยังอีกนานกว่าจะครบ3วันแต่ตอนนี้มันคิดว่าหลิงเทียนสมควรเดินทางห่างตำหนักฟ้าลี้ลับไปไกลแล้วต่อให้เจ้าเติงคิดไล่ล่าไปก็ยากจะติดตามได้ทัน หลังจากเจ้าเติงออกจากตำหนักหลักมันก็ไปถามศิษย์สกุลเจ้าไม่กี่คนที่ทำหน้าที่จับตามองคนเข้าออกตำหนักฟ้าลี้ลับ พอทราบทิศทางที่ต้วนหลิงเทียนจากไปคร่าวๆและทราบว่าศิษย์สกุลเจ้าหลายคนก็ไล่ตามไปทางนี้มันก็เหินร่างพุ่งออกไปทันใด เพราะลูกชายมันสมควรไปทางนี้ด้วยเช่นกัน และไม่นานเจ้าเติงก็พบกลุ่มศิษย์สกุลเจ้าที่กำลังเหินร่างย้อนกลับมายังตำหนักฟ้าลี้ลับทั้งหมดเป็นอริยเซียนขั้นกลางที่ต้วนหลิงเทียนไว้ชีวิตเจ้าเติงจึงหยุดพวกมันเอาไว้แล้วกล่าวถามทันทีพวกเจ้าเห็นจี้เอ๋อหรือไม่ ท่านรองเจ้าตำหนัก เมื่อพบหน้าเจ้าเติงศิษย์สุนเจ้ากลุ่มนี้กลายเป็นเรียบร้อยเร่งทำความเคารพทันทีก่อนที่จะพยักหน้าตอบรับคำถามของเจ้าเติง ท่านรองเจ้าตำหนัก พวกเราเห็นศิษย์น้องเล็กกลางทางแต่ศิษย์น้องเล็กคล้ายใช้ยันเต่าเทพเคลื่อนระดับสูงอยู่ดีๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเรา ศิษย์กลุ่มนั้นกล่าวออก ยันเต่าเทพเคลื่อนระดับสูง เจ้าเติงขมวดคิ้ว อย่างไรก็ตามเมื่อสำนึกเทวะมันแผ่ออกไปอย่างพลังฝึกปรือของศิษย์สกุลเจ้าเบื้องหน้ามันก็เข้าใจได้ทันทีว่าไฉนอีกฝ่ายกล่าวบอกมาแบบนี้ เพราะทุกคนเป็นแค่อริยเซียนขั้นกลางเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมองตามความเร็วขอบเขตเซียนมนุษย์ของลูกชายมันได้ทัน เช่นนั้นการที่พวกมันจะเข้าใจผิดคิดว่าจี้เอ๋อใช้ยันเต่าเทพเคลื่อนระดับสูงก็ไม่แปลก เจ้าเติงลอบคิดในใจ เท่าที่ข้ารู้ทุกคนที่อยู่ในขอบเขตอริยเซียนขั้นกลางขึ้นไปที่มีได้ปิดด่านบ่มเพาะอยู่ล้วนออกไปตามล่าตัวหลิงเทียนทั้งสิ้น แล้วไฉนเหลือแต่พวกเจ้าเล่าเจ้าตรงกับคนอื่นๆอยู่ที่ใด เจ้าเติงมองถามศิษย์สกุลเจ้าขอบเขตอริยเซียนขั้นกลางเบื้องหน้าในใจยังบังเกิดสังหรณ์ร้ายขึ้นมาประการหนึ่ง เรียนท่านรองเจ้าตำหนักทุกคนที่อยู่ในขอบเขตอริยเซียนขั้นเชี่ยวชาญที่ออกมาล่าหลิงเทียนล้วนถูกหลิงเทียนฆ่าตายหมดแล้วกระทั่งศิษย์พี่เจ้าตงก็ถูกฆ่าตายเช่นกัน ไม่นานก็มีคนรวบรวมความกล้าตอบเจ้าเติงออกไป ว่าอะไร เจ้าเติงที่ได้ยินคำตอบนี้สีหน้าถึงกับเปลี่ยนไปทันใดหนังศีรษะรู้สึกด้านชาประหนึ่งโดนฟ้าผ่ากระทั่งเจ้าตงก็ถูกฆ่าตายแล้ว เจ้าตงนั้นเป็นศิษย์สกุลเจ้าที่ติดอันดับแรกๆในรายนามฟาลีลับพลังฝึกปรือบรรลุถึงอริยเซียนขั้นสูงสุดทว่ากลับต้องมาถูกหลิงเทียนฆ่า หลิงเทียน ลูกตาเจ้าเติงวูบวาบด้วยประกายดุร้ายท่าทางยังโกรธแค้นปานจะกลืนกินเลือดเนื้อผู้คน หลิงเทียนฆ่าเจ้าคงและสังหารหมู่ศิษย์สกุลเจ้าที่มีพลังฝึกปรือขอบเขตอริยเซียนขั้นเชี่ยวชาญ การกระทำนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ต่างอะไรจากบ่อนทำลายหลักฐานสกุลเจ้า แม้เจ้าตรงกับคนที่ตกตายไปอาจไม่ใช่เสาหลักของสกุลเจ้าแต่หลังจากนี้หลายสิบกระทั่งนับร้อยปีพวกมันก็คืออาวุโสที่สามารถพึ่งพาได้ของสกุลเจ้า ทว่าตอนนี้เจ้าตรงกับคนอื่นตกตายหมดสิ้นแล้ว ยังตกตายด้วยน้ำมือหลิงเทียน เรื่องนี้จะไม่ให้เจ้าเติงโกรธได้อย่างไรไหว จังหวะนี้คล้ายเจ้าเติงจะลืมเรื่องราวเรื่องหนึ่งไปเสียแล้ว นั่นก็คือหากเจ้าตรงกับศิษย์สกุลเจ้าคนอื่นๆไม่มาไล่ล่าหลิงเทียนพวกมันจะดับอนาถเช่นนี้หรือ แน่นอนว่าหากจะกล่าวว่าเจ้าเติงลืมเลือนก็ไม่ถูกซะทีเดียว มันย่อมไม่ลืมเพียงแค่มันไม่ได้คิดเช่นนั้น เพราะในสายตาของมันคนสกุลเจ้าของมันสามารถฆ่าผู้อื่นได้แต่ผู้อื่นห้ามแต่ต้องคนสกุลเจ้าของมัน พวกเจ้าพบจี้เอ๋อตั้งแต่เมื่อใด สูดลมหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่งเจ้าเติงก็พยายามระงับโทสะในใจ มันมองไปยังกลุ่มศิษย์สกุลเจ้าเบื้องหน้าค่อยกล่าวถามออกมาอีกรอบ หลังจากที่หลิงเทียนฆ่าเจ้าตรงกับทุกคนแล้วจากไปได้พักหนึ่งศิษย์น้องเล็กก็มาถึง หนึ่งในนั้นกล่าวตอบ เช่นนั้นหมายความว่าพวกเจ้าอยู่ในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วย หน้าเจ้าเติงจมลงโดยพลันแล้วไฉนหลิงเทียนมันไม่ฆ่าพวกเจ้า อาจเป็นเพราะพลังฝึกปรือพวกเราอ่อนได้เคลื่อนไหวเชื่องช้าจนหลิงเทียนคร้านเสียเวลาย้อนกลับมาฆ่าพวกเราหรือบางทีมันไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาเลยไม่อยากลดตัวลงมาฆ่าข้าเองก็ไม่อาจรู้ได้ท่านรองเจ้า ผู้ตอบได้แต่ยิ้มออกมาเจือนๆหากแต่สหายของมันบางคนก็ยิ้มอย่างยินดี จี้เอ๋อต้องไล่ล่าหลิงเทียนไปแน่หรือว่าจี้เอ๋อจะถูกหลิงเทียนฆ่าเป็นไปไม่ได้หลิงเทียนนั่นมันก็แค่อริยะเซียนขั้นสูงสุดมันไม่มีทางทำร้ายจี้เอ๋อได้ เจ้าเติงครุ่นคิดไปร้อยแปดพันเก้าแต่สุดท้ายร่างมันก็พุ่งวูบออกไปทางเดิม ทางที่ต้วนหลิงเทียนมุ่งหน้าไปแต่แรก มันมั่นใจได้เรื่องหนึ่งอย่างไรเสียลูกชายมันก็ต้องไล่ตามหลิงเทียนไปแน่ เช่นนั้นหากมันคิดหาเบาะแสการตายของบุตรชายก็มีเพียงแต่ต้องมุ่งหน้าไปตามทางนี้ ท่านรองเจ้าแลดูสีหน้ามิค่อยสู้ดีสักเท่าไรทั้งยังรีบร้อนจากไปแบบนี้ไม่รู้เกิดเรื่องอันใดหรือไม่ เจ้าเติงรีบร้อนจากไปโดยไม่บอกกล่าวผ่านให้ศิษย์สกุลเจ้าขอบเขตอริยเซียนขั้นกลางทั้งหลายฉงนใจพวกมันคล้ายสัมผัสได้ถึงความรีบร้อนของอีกฝ่าย คงมิใช่ว่าเกิดเรื่องกับศิษย์น้องเล็กหรอกนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเปิดประเด็นนี้ขึ้นแต่ทุกคนถึงกับเงียบลงใช้ความคิดทันที อาจเป็นเช่นนั้นจริงๆหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็เริ่มเห็นด้วย อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกมันจะกล่าวกันมากมายแค่ไหนสุดท้ายนี่ก็เป็นแค่การคาดเดาของพวกมันทั้งสิ้นไม่นานพวกมันก็หยุดพูดถึงเรื่องนี้ หากพวกมันยังพูดกันไม่เลิกกระทั่งเรื่องนี้แพร่งพรายล่วงรู้ไปถึงหูอาวุโสผู้พิทักษ์ขึ้นมาพวกมันได้เดือดร้อนหนักแน่ เจ้าเติงค่อยๆพุ่งร่างไปตามทางสำนึกเทวะแผ่ออกไปสุดกำลังตรวจสอบทุกแห่งหนอย่างละเอียดยิบ ไม่นานมันก็พบศพเจ้าตงและศิษย์สกุลเจ้าคนอื่นๆแม้จะได้รับทราบมาแล้วว่าเจ้าตงกับคนอื่นๆตกตายแต่พอเจ้าเติงได้เห็นร่างไร้วิญญาณที่ตกตายบนพื้นเกลื่อนกลาดยังอดไม่ได้ที่จะมีโทสะขึ้นมาอย่างกับแค้นหลิงเทียนสกุลเจ้าไม่มีวันเลิกราต่อเจ้า หากใต้ฟ้านี้มีสกุลเจ้าต้องไม่มีเจ้า พวกเรามิมีวันอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้อีก ข้าเจ้าเติงขอสาบานต่อฟ้าหากข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ข้าไม่ขออยู่เป็นคน น่าเสียดายที่การตีโพยตีพายของเจ้าเติงต้วนหลิงเทียนถูกลิขิตไว้ให้ไม่ได้ยิน แต่ถึงจะได้ยินต้วนหลิงเทียนก็คงได้แต่ยิ้มเยาะ แล้วยังไงใครสน ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ว่าสกุลเจ้าก็พยายามฆ่าเขาให้ตายอยู่แล้วหรือไง ถ้าไม่ใช่จะส่งคนมามากมายหมายฆ่าเขาทำเพื่อยังจะมาพล่ามเรื่องไม่อาจอยู่ร่วมฟ้าเดียวกันได้หาสวรรค์วิมานอะไรอีก จี้เอ๋อ เนื่องจากเจ้าเติงร้อนใจเรื่องการตามหาฆาตกรสังหารเจ้าจี้มันจึงหักห้ามใจระงับโทสะเพียงมองร่างเจ้าตงกับคนอื่นๆด้วยสายตาสะทกสะท้อนอีกครั้งค่อยจากไปทันที หลังเหินมาตามทางอีกสักพักมันก็พบศพอีกศพหนึ่ง สตรีนางนี้เป็นใครกัน ร่างที่เจ้าเติงพบเป็นร่างของน้องสาวโอหยางเจิ้ง กล่าวให้ชัดก็คือโอหยางหลัวที่ถูกตราผนึกมารฆ่าตาย อย่างไรก็ตามเจ้าเติงไม่รู้จักนาง แต่ถึงแม้เจ้าเติงจะไม่รู้จักนางมันก็ทำการสำรวจศพของโอหยางหลัวอย่างละเอียด หลังจากตรวจพบบางอย่างมันก็อดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าด้วยความหนาวเหน็บร่างกายไร้ร่องรองถูกทำร้ายอันใด ดูเหมือนจะถูกฆ่าตายด้วยอำนาจจิตหรือทักษะวิญญาณผู้ที่ลงมือสังหารนางสมควรเป็นยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญสำนึกเทวะและมีทักษะวิญญาณสังหารอันร้ายกาจ ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้ผู้ฝึกตนไม่ว่าจะยุทธหรือเต๋าก็จะมีผู้ที่เกิดมามีพลังวิญญาณสูงล้ำเหนือคนธรรมดาอยู่เสมอและคนกลุ่มนี้มักมีข้อได้เปรียบเรื่องการใช้ทักษะทางวิญญาณและสำนึกเทวะ ยอดฝีมือที่มีพลังวิญญาณสูงล้ำเหล่านี้บางคนมีทักษะวิญญาณอันร้ายกาจสามารถพิฆาตผ่านอากาศได้ง่ายดายฆ่าคนอย่างไร้ร่องรอย แต่สุดท้ายก็เป็นศพของสตรีที่ไม่รู้จักเจ้าเติงจึงไม่ได้สนใจอะไรมากมันเริ่มตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยละเอียดต่อ และไม่นานมันก็พบร่องรอยบางอย่าง ร่องรอยการหลบหนีของเจ้าจี้ แน่นอนว่าในสายตาเจ้าเติงมันเป็นแค่ร่องรอยบางอย่างเท่านั้นแต่ไม่ทราบว่าเป็นร่องรอยการหนีตายของเจ้าจี้ อย่างไรก็ตามมันเลือกจะมุ่งหน้าไปตามทางนี้ ครึ่งชั่วยามต่อมาเจ้าเติงก็ได้พบร่างเจ้าจี้ในที่สุดและเมื่อมันเห็นร่างไร้วิญญาณของบุตรชายนอนทอดกลายอยู่บนพื้นดินร้างผู้คนอย่างอนาถาหยาดน้ำใสๆอดไม่ได้ที่จะเอ่อล้นท่วมลูกตาสีแดงจี้เอ๋อผู้ใดผู้ใดมันทำกับเจ้าเช่นนี้จี้เอ๋อลูกพ่อ ตอนนี้เจ้าเติงแทบไม่หลงเหลือกระจิกกระใจจะทำอะไรแล้วมันร่ำไห้ออกมาแทบวายปราณ ผ่านไปพักหนึ่งเจ้าเติงก็รู้ตัวว่าต่อให้มันร่ำไห้ทั้งหมดอะไรตายอยากต่อไปแค่ไหนเจ้าจี้ก็ไม่อาจฟื้นคืนกระทั่งไม่อาจล้างแค้นให้ลูกชายคนเดียวของมันได้มันจึงพยายามสงบจิตสงใจและเริ่มตรวจสอบร่างไร้วิญญาณของลูกชายคนเดียวด้วยสองมือที่สั่นระริก และการตรวจสอบนี้ทำให้มันพบเบาะแสประการหนึ่ง มันพบว่าทั่วร่างเจ้าจี้กลับไร้ซึ่งบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายใดๆกระทั่งรอยขีดข่วนแม้แต่น้อยก็ไม่มี อันใดกันตามตัวจี้เอ๋อเองก็ไร้บาดแผลหรือจะถูกทำลายจิตวิญญาณจนตายตกหรือว่าผู้ที่ลงมือสังหารจี้เอ๋อกับสตรีนางนั้นจักเป็นคนคนเดียวกัน เป็นตัวบัดซบที่ไหนฆ่าลูกชายของข้ากันแน่ เจ้าเติงตะโกนขึ้นฟ้าอย่างกับแค้นมันแทบเป็นบ้าอยู่รอมร่อเพราะนอกจากเรื่องนี้แล้วมันก็ไม่พบอะไรเพิ่มเติมเลยร่องรอยและเบาะแสใดๆขาดหายไปเสียแล้ว มันเองก็พยายามตรวจสอบร่องรอยรอบๆอย่างละเอียดแต่กลับไม่พบอะไรเพิ่มเติม ด้วยความเร็วของจี้เอ๋อหากมุ่งหน้ามาทางนี้สมควรตามหลิงเทียนนั่นทันแล้ว อย่างไรก็ตามตลอดทางข้ากลับมิเห็นศพหลิงเทียนเช่นนั้นก็ไปตามทางที่หลิงเทียนมุ่งหน้าไปหลังออกจากตำหนักฟ้าลี้ลับก่อนแล้วกัน เมื่อคิดถึงจุดนี้เจ้าเติงก็เตรียมไล่ตามต้นหลิงเทียนต่อ แน่นอนว่าร่างเจ้าจี้ถูกเก็บไว้ในแหวนพื้นที่อย่างดี ตอนนี้นอกเหนือจากความโศกเศร้าแล้วใบหน้าเจ้าเติงนั้นเต็มไปด้วยโทสะแค้นอันเกรี้ยวกราดนัก เจ้าตงเอยเหล่าศิษย์อริยเซียนขั้นเชี่ยวชาญเอยกระทั่งลูกชายคนเดียวของมันทั้งหมดล้วนตกตาย ทั้งยังตายในขณะออกมาตามล่าหลิงเทียนทำให้มันเร่งรุดเดินทางตามล่าต้วนหลิงเทียนต่อด้วยความเร็วสูงสุด แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้รู้เนื่องอะไรเลยเขาที่ฟื้นพลังเสร็จแล้วก็ออกจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติและเริ่มเดินทางไปยังตำหนักเมคาครามต่อ อย่างไรก็ตามแม้ต้วนหลิงเทียนจะไม่รู้ว่ามีคนกำลังไล่ตามมาด้วยความเร็วสูง แต่เขาก็ได้วางมาตรการป้องกันไว้แล้ว หลังจากฆ่าเจ้าจี้ตายต้วนหลิงเทียนก็ลบร่องรอยของตัวเองทั้งหมดกระทั่งยังเปลี่ยนไปใส่ชุดสีเทา นอกจากนี้ใบหน้าของเขายังเปลี่ยนไปอย่างพลิกฟ้าคว่ำดินกลายเป็นไอ้หนุ่มหน้ามึนและดูไร้พิษสงคนหนึ่งไม่มีความหล่อเหลาหลงเหลือสักเพียงนิดหากจับไปโยนไว้ในกลุ่มคนก็คงยากจะแยกแยะได้ เรียกว่าตอนนี้ต่อให้มารดาเขาอย่างลี่หลัวมาอยู่ตรงหน้าก็จดจำไม่ได้ หืม ต้วนหลิงเทียนที่เร่งรีบเดินทางอยู่ๆพลันได้ยินเสียงแหวกฝ่าสายลมด้วยความเร็วสูงล้ำดังขึ้นจากด้านหลัง เร็วอะไรจะขนาดนี้ด่านพลังฝึกปรือคนผู้นี้อย่างน้อยๆก็ต้องเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจอย่างตื่นตระหนก หากแต่ความเร็วในการเดินทางยังคงเดิมสีหน้าท่าทางไม่เผยพิรุธอะไรแม้แต่น้อย หลิงเทียน ทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินเสียงเรียกหนึ่งดังขึ้นด้านหลังกลิ่นอายพลังเย็นเยือกขุมหนึ่งยังแผ่มาเพ่งเล็งที่ตัวเขาเขม็ง เจ้าเติง ได้ยินเสียงเรียกดังกล่าวต้วนหลิงเทียนจดจำได้ทันทีว่าเสียงใครรองเจ้าตำหนักฟ้าลี้ลับเจ้าเติง แต่เขาไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่ที่เจ้าเติงจะโผล่มาแบบนี้ เขาฆ่าเจ้าจี้และตราบใดที่เจ้าจี้ทิ้งไข่มุกวิญญาณไว้ที่ตำหนักฟ้าลี้ลับเจ้าเติงย่อมรู้ได้ทันทีว่าเจ้าจี้ถูกฆ่าตายมันต้องรีบออกจากตำหนักฟ้าลี้ลับและไล่ตามเบาะแสเท่าที่มีมาทันทีแน่ สำหรับยอดฝีมือที่กูลี่ฝักฝังให้ขวางทางเจ้าเติงและยอดฝีมือของสกุลเจ้านั้นเขาคิดไว้แล้วว่าอาจจะขวางได้ไม่นานเพราะคนเหล่านั้นอาจมาช่วยกูลี่เพราะเห็นแก่หน้ากูซือหวินแต่คงไม่มีใครอยากล่วงเกินผู้พิทักษ์อาวุโสอีกคนเพราะคนที่กำลังจะออกจากตำหนักฟ้าลี้ลับ เมื่อรู้ว่าหลานชายสุดที่รักอย่างเจ้าจี้ตายตกเจ้าจินต้องคุ้มคลั่งแน่แล้วพวกมันจะกล้าหยุดเจ้าเติงจากการตามหาฆาตกรฆ่าลูกชายได้อย่างไร ต้วนหลิงเทียนยังไม่ได้แปลกใจอะไรที่ถูกเจ้าเติงเรียกหาว่าหลิงเทียนแบบนี้เพราะแม้เขาจะเปลี่ยนแปลงรูปโฉมได้แต่รูปร่างของเขายังเหมือนเดิม หากมองจากด้านหลังเขาก็ยังเหมือนเดิมทุกประการ ท่านผู้เฒ่าท่านเรียกหาข้าหรือแต่ข้าชื่อเสี่ยวหนิวนะ วัวน้อย ต้วนหลิงเทียนค่อยๆหันมามองเจ้าเติงไกลตาด้วยท่าทางงุนงงคล้ายตัวโง่งมตัวหนึ่ง เจ้าเติงถึงกับขมวดคิ้วทันใดเมื่อแลเห็นหน้าตาธรรมดาทั้งแววตาซื่อบื้อของต้วนหลิงเทียน เป็นไปได้อย่างไรกัน ชายเบื้องหน้ามันมีรูปร่างเหมือนหลิงเทียนทุกประการมองจากด้านหลังแทบจะเป็นคนคนเดียวกันแท้ๆไฉนใบหน้ากลับไม่ใช่หลิงเทียน สำนึกเทวะของมันแผ่พุ่งออกไปตรวจสอบอย่างละเอียดทันทีแต่มันก็ไม่พบร่องรอยการปลอมแปลงรูปโฉมอะไรเลยเรื่องนี้ทำให้เจ้าเติงรู้สึกผิดหวังถึงขีดสุด อีกทั้งเมื่อเผชิญกับคำถามด้วยสีหน้าโง่งมของต้วนหลิงเทียนเจ้าเติงก็คร้านจะตอบคำอะไร เมื่อพบแล้วว่าไม่ใช่หลิงเทียนแปลงโฉมมันก็วูบร่างหายไปต่อหน้าต่อตาต้วนหลิงเทียน เห็นเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนอไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างโล่งงอกแผ่นหลังยังเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็น โชคดีนักที่วิชาแปลงโฉมของผู้เฒ่าหัวลึกล้ำสุดอย่างสำนึกเทวะไม่อาจตรวจพบไม่งั้นวันนี้ข้าได้ตายแน่ คิดถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนก็อดคิดไม่ได้ว่าเขาช่างโชคดีนัก ไปต่อดีกว่าด้วยความเร็วระดับนี้อีกไม่กี่วันก็ถึงตำหนักเมคาครามแล้ว คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาร่างต้วนหลิงเทียนก็เหินทะยานไปต่อทันที